สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ มาเก็บเห็ดนะครับมาชมดอกเห็ดคือเก่านะครับ ดอกเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ออกตลอดนะครับบ่เศร้าเลยนะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ มาชมดอกเห็ดนางฟ้าภูฐานกันนะครับมาฟังเสียงพิณเพราะๆกันนะครับ ชีวิตคนทำเห็ดนะครับ ชีวิตคนทำฟาร์มเห็ดนะครับ เก็บเห็ดวนไปทุกวันทุกเวลานะครับ วันหนึ่งจะเก็บสามรอบนะครับ เก็บเช้ากลางวันเย็นนะครับ บางครั้งอาจจะมีรอบดึกอีกนะครับ สำหรับเห็ดนะครับ ดอกเห็ดพวกนี้เขาจะโตทุกสามชั่วโมงนะครับ ต้องคอยเก็บทุกสามชั่วโมงนะครับไม่งั้นดอกเขาจะบานนะครับ ดอกเห็ดนี้จะไวต่อกลิ่นต่อแสงมากนะครับ ถ้าสภาพอากาศสัมผัส ดอกเห็ด เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เส้นใยเห็ดก็จะสมบูรณ์นะครับ ดอกเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ช่วงนี้นะครับ จะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานก็ค่อยบรรเทาหน่อยนะครับ ช่วงอากาศร้อนๆนะครับจะออกยากมากนะครับ ดอกเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับสะออนแท้นอครับ ดอกสวยๆนะครับ ชมดอกเห็ดนางฟ้าภูฐานกันไปนะครับฟังเสียงพิณเพราะๆไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ โชคดีร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชมดอกเห็ดฟังเสียงกินเพราะๆไปเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบายนะครับ